สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยในเรื่องของรหัสโลโก้ของ Mercedes-Benz ที่อยู่ข้างหลังรถนะครับ เวลาเราขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นรถ Mercedes-Benz นะครับที่มีรหัสต่อท้าย ไม่ว่าจะเป็น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ซี สามร้อย อี นะครับหรือไม่จะเป็น อี สองห้าศูนย์ พวกนี้ความหมายคืออะไร ต้องบอกเลยว่าถ้าใครดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจะเข้าใจความหมายของรหัสของ Mercedes-Benz ได้ดียิ่งขึ้น สามารถรู้ได้เลยว่ารถคันนี้จะเป็นรถอะไรถ้าเกิดบอกรุ่นนี้มา เช่นยกตัวอย่างรุ่น A มันคือรถแบบไหน รุ่น C มันคือรถแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ disclaim ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทุกคนครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเรานะครับว่ามีตรงไหนผิดพลาดหรือมีตรงไหนไม่สมบูรณ์นะครับ เพื่อเราจะแก้ไขในอนาคตได้นะครับ ก่อนอื่นครับ เรามาดูกันก่อนเลยว่าในรถเบนซ์นั้นมีรุ่นหลักๆ อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า รุ่นด้วยกัน มาเริ่มกันที่รุ่นแรกครับ จะเป็น A-Class รุ่นนี้ครับคือรุ่นที่เล็กที่สุดของ Mercedes-Benz จะเป็นรถประเภท Hatchback หรือจะเป็นรถซีดานขนาดเล็กๆนะครับ ยกตัวอย่าง A-Class เอ สองร้อย เอ หนึ่งแปดศูนย์ พวกนี้คือรถ A-Class ขนาดเล็กนะครับ Image ของ A-Class นะครับ ก็คือจะอารมณ์ประมาณว่าวัยรุ่นขับ ต้องการรถขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เข้าถึงได้ง่าย เพราะเป็นรุ่นราคาเริ่มต้นของ Mercedes-Benz ครับ ต่อมาครับ C-Class C-Class ครับ นั่นก็คือ Compact Class นั่นเอง เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างมาตรฐานและความหรูหราครับ ต่อมาครับ เรามาดูรุ่น E-Class กันบ้าง รุ่นนี้จะให้ความรู้สึกหรูหราโอโถง มีความ luxury มากขึ้น เหมาะสำหรับผู้บริหาร มีความเป็นผู้บริหารที่เหนือกว่า C-Class มากขึ้นนะครับผม แล้วตัวนี้ที่สำคัญ body เขาใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นคลาสที่ใหญ่ขึ้นมาจาก C-Class อีกขั้นหนึ่งครับ ในส่วนของ E-Class เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น อี สองห้าศูนย์ หรือจะเป็นดีเซลก็มีเหมือนกันครับ รุ่นต่อมาครับคือ S-Class S-Class ก็คือ flagship ของ Mercedes-Benz ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ขยับมาจาก E-Class อีกนะครับ ก็จะมีตัวถังที่ใหญ่กว่า ความหรูหราที่ดีกว่า เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่า รถรุ่นนี้เป็นรถสำหรับผู้บริหารโดยแท้จริงนะครับ เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างจะสูง และความหรูหราขั้นสุดของรถรุ่นนี้ครับ นอกจากคอตัวนี้แล้วนะครับ Mercedes-Benz ยังผลิตรุ่นอื่นๆมาด้วย ยกตัวอย่างเช่น B-Class B-Class เป็นรถมินิ เอ็ม พี วี ที่เน้นประโยชน์ใช้สอยนะครับ มีตัวถังที่ใหญ่กว่า A-Class ต่อมายังมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น V-Class เป็นรุ่นสำหรับรถตู้สุดหรูสำหรับ Mercedes-Benz ครับ รุ่นนี้เราจะเห็นไม่ได้บ่อยบนท้องถนน แต่ว่ารุ่นนี้สวยงามไม่แพ้รุ่นอื่น เมื่อกี้เราได้คุยในเรื่องของคลาสรถกันแล้ว ก็จะมี A C E S นั่นคือคลาสของรถเบนซ์นะครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของประเภทของรถแล้ว ประเภทแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือกลุ่ม เอส ยู วี ในรถ เอส ยู วี เนี่ยจะประกอบด้วยรหัสตัวอักษร สาม ตัว ก็คือ จี แอล ตามด้วย Class ตัว จี แอล เนี่ยย่อมาจากภาษาเยอรมันที่มาจากคำว่า Geländewagen ส่วนตัวถัดมานะครับก็จะบอกคลาสของรถ ยกตัวอย่างตัวแรกครับ จี แอล เอ ก็คือรถที่มีพื้นฐานมาจาก A Class เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กเน้นใช้ในเมืองคล่องแคล่วครับ ถัดมาครับเรียงลงมาเลย จี แอล ซี รถที่มีขนาดและพื้นฐานใกล้เคียงกับ C Class นั่นเองครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ขายดีมากๆ จี แอล อี เดาง่ายๆเลย มันคือ E Class เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะใหญ่กว่า C Class นั่นเองครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ขนาดใหญ่ และตัวสุดท้ายครับ เป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจาก จี แอล เอส นั่นเองครับ นั่นคือตัวท็อปที่สุดสำหรับ เอส ยู วี ใน Mercedes-Benz ครับ เห็นไหมว่ารหัส Mercedes-Benz นะครับ ง่ายนิดเดียว จี แอล เอ จี แอล ซี จี แอล อี จี แอล เอส ง่ายมาก ง่ายสุดๆ ง่ายโคตรๆไปเลย แต่เมื่อกี้เราพูดถึง เอส ยู วี ใช่ไหม แต่เราลืมไปรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือรุ่น Big Boss ใหญ่ของเรานะครับ นั่นก็คือ Benz G Wagon นั่นเองครับผม หรือที่เรียกกันนะครับว่า G Class นะครับ มีตัวอักษรตัว G ตัวเดียว เพราะเขาเป็น Big Boss ไง ตัว G ตัวเดียว แก๊งเตอร์ ย่อมาจากแก๊งเตอร์ ไม่จริง ไม่จริง อันนี้คิดเอง รถรุ่นนี้ครับ เป็นรถตำนานไอคอนไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์เฉพาะของ Mercedes-Benz มีช่วงหนึ่งรุ่นนี้ขาดตลาดแล้วราคาขึ้นมากๆเลย ใครนะครับที่เป็นเจ้าของ G-Wagon ช่วงหนึ่งบอกเลยว่ารวยเละครับ ตัว G-Wagon ตัวนี้นะครับที่ชื่อ G-Wagon เพราะว่ารถเขาเป็นตำนานไม่ขึ้นกับใครทั้งสิ้นเจ๋งอะ่ะเป็นตำนานอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็เป็นราชาของออฟโรดที่แข็งแกร่งที่สุดครับ พูดถึงคลาสของรถแล้วเมื่อกี้พูดถึงเอ่อ เอส ยู วี แล้วต่อมาจะพูดถึงในหมวดของตระกูลคูเป้หรือตระกูล roadster ตระกูลสปอร์ตนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตระกูลเกี่ยวกับสปอร์ตเนี่ยมันจะมีเรื่องของ เอ เอ็ม จี เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเราเคยได้ทำคลิป เอ เอ็ม จี ไว้แล้ว ใครอยากรู้ประวัติความเป็นมาของ เอ เอ็ม จี นะครับ กดที่ลิงก์ด้านบนได้เลย เดี๋ยวทำลิงก์ข้างบนไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ เราทำประวัติ เอ เอ็ม จี อย่างละเอียดให้แล้วนะครับ ใครสนใจกดเข้าไปดูได้ครับ เชิญเลยครับ ถัดมาครับ เราจะมาอยู่ในส่วนของคูเป้กันบ้าง คูเป้จะมีอยู่ สอง รุ่นเด่นๆนะครับ นั่นก็คือ ซี แอล เอ เห็นไหม คูเป้ขึ้นต้นด้วย ซี แอล เอ ก็คือคลาสของรถ เพราะฉะนั้นเดาง่ายๆเลย มันก็คือคูเป้ สี่ ประตูที่พื้นฐานมาจาก A Class นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ซี แอล เอ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ โอเค นี่คือรถคูเป้สำหรับ A Class ครับ ตัวถัดมาครับ เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาจาก Mercedes-Benz เลย นั่นคือ ซี แอล อี ครับผม ตัวนี้ออกมาแทน C Class ที่เป็นคูเป้ แล้วก็ E Class ที่เป็นคูเป้ทั้งหมด ต่อไปนี้จะไม่มี C Class คูเป้ ไม่มี E Class คูเป้แล้ว จะมาทดแทนด้วย ซี แอล อี ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ซี แอล อี ตัวนี้จะพิเศษกว่า ซี แอล เอ หรือ ซี แอล เอส เพราะว่า ซี แอล อี ตัวนี้จะเป็นรถคูเป้ที่เป็น สอง ประตู อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง E กับ C นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาเลย ตัวต่อมาครับ ซี แอล เอส ครับ ตัว ซี แอล เอส ครับ จะตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่าง E-Class กับ S-Class จะใช้ตัวถังแพลตฟอร์มของ E-Class เอามาทำ และที่สำคัญตัวนี้ค่อนข้างที่จะเน้นหรูหราสไตล์คูเป้สปอร์ตเป็น สี่ ประตูครับสำหรับในตระกูลคูเป้นะครับ ถ้าคนไหนชอบความหรูหราแนะนำให้ไป ซี แอล เอส แต่ถ้าเกิดใครชอบความเป็นสปอร์ตนะครับ ก็เป็น ซี แอล อี ที่เพิ่งเปิดตัว แต่ถ้าเกิดเน้นขับในเมืองโฉบเฉี่ยวสไตล์ดูเท่สปอร์ตนะครับ ซี แอล เอ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ เมื่อกี้ครับเราคุยเรื่องรหัสตัวหน้ามาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น E-Class นะครับหรือว่าจะเป็น S-Class จี แอล Class หรือว่า ซี แอล Class นะครับถัดมาจากรหัสตัวอักษรนั่นก็คือรหัสตัวเลขที่โคตรงงงวยกันเลยนะครับรหัสตัวเลขมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยตัวเลขต่อท้ายจาก E-Class แล้วตามด้วยเลขสองร้อยเนี่ยจะหมายถึงขนาดของเครื่องยนต์ สองร้อย ก็คือหมายถึงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แต่ปัจจุบันนะครับเลข สองร้อย หรือเลข สามร้อย เลข สี่ร้อย พวกนี้จะไม่ใช่ขนาดของเครื่องยนต์แล้วจะเป็นตัวเลขบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวแรงของรุ่นขนาดไหนเช่นยกตัวอย่างนะ ซี สองร้อย กับ ซี สามร้อย อี ซี สองร้อย เนี่ยก็จะแรงน้อยกว่า ซี สามร้อย อี แล้วตัว E ต่อท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ารถเบนซ์รุ่นไหนมีรหัสตัวเลขแล้วก็มี E ต่อท้ายนั่นก็คือรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่มีระบบไฮบริดขับเคลื่อนครับแต่ถ้าเกิดรุ่นไหนมีคำว่า D Dog ต่อท้าย ยกตัวอย่างเช่น อี สองสองศูนย์ ดี ถ้ามี D Dog ต่อท้ายเนี่ยหมายความว่ารุ่นนั้นเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลครับมันจะมีนอกจากนี้นะมันยังมีในเรื่องของบางคันนะจะมีเขียนว่ายกตัวอย่างนะ จี แอล อี สองร้อย แล้วมีเขียนว่า โฟร์เมติก อีกถ้าเกิดเห็นคำว่า โฟร์เมติก เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถเบนซ์ที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ในรถเบนซ์คันนั้นนะครับใน Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะเรียกระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของตัวเองว่า โฟร์เมติก ยี่ห้ออื่นก็จะเรียกว่า Quattro บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ยี่ห้อของเขาแล้วแต่แบรนด์ที่เขาทำมานะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอักษรที่พิเศษเช่นยกตัวอย่างนะ Mercedes-Benz ซี หกสิบสาม อันเนี้ยจะเป็นรุ่นพิเศษที่ทำโดย เอ เอ็ม จี ออกมาแรงม้ามากกว่าชาวบ้านเขานะครับ เอ เอ็ม จี ซี หกสิบสาม สมัยก่อนก็จะมาจากเครื่องยนต์ หกจุดสาม ลิตร หรือปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ก็เรียก ซี หกสิบสาม เหมือนกัน หรือ Mercedes-Benz เอ สามสิบห้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ เอ็ม จี ของ A-Class นึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น A-Class ตัวเดียวนะหรือว่า E-Class ตัวเดียวแล้วใส่ด้วยตัวเลขสองหลัก อันนี้คือรถที่มาจาก เอ เอ็ม จี เป็นตัวแรง ยกตัวอย่างนะ มันจะมี เอ เอ็ม จี สี่สิบห้า เอส โฟร์เมติก แปลว่ารถคันนี้เป็นรถ เอ เอ็ม จี ที่เป็น โฟร์เมติก ด้วย ถูกป่ะ เนี่ยคือวิธีการดูรุ่นง่ายๆ ถ้าเป็นเลขสองหลักก็คือ เอ เอ็ม จี ทำ แต่ถ้าเป็นเลขสามหลัก ใครทำเราทำไม่ใช่ Mercedes-Benz ทำ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับรุ่นของ Mercedes-Benz มากขึ้นนะครับผม หลังจากนี้เมื่อเราได้เห็นเลขเห็นรุ่นของ Benz เราจะได้มีความรู้และได้สนุกกับมันว่าเฮ้ยรุ่นนี้คืออะไรรุ่นนี้คือรุ่นไหน นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีรุ่น Benz แปลกๆอีกหลายๆรุ่นนะ ยกตัวอย่างเช่น Mercedes-Benz เอส แอล เอส แอล ย่อมาจาก Sportliche ก็แปลว่า Spotlight ในภาษาอังกฤษนะครับผมในภาษาเยอรมันก็คือ Sportliche รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตทัวริงหรูนะครับที่ผลิตโดย เอ เอ็ม จี เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการถอดรหัสรุ่นเบนซ์หลังรถวันนี้นะครับยังไงฝากช่องทางการติดตามของพวกเราไว้ด้วยนะครับที่ Benz Auto Work นะครับคิดจะซ่อมเบนซ์คิดถึง Benz Auto Work ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ